สวัสดีนะคะ ร้านเจ๊ตองซอยสิบเก้านะคะ วันนี้เข้าสองคันนะคะ ทุเรียนถ้ำสิงห์สวยๆเริ่มมีสุกท้ายรถแล้วนะคะ หนามเขียวๆสวยๆเลยนะคะ อันนี้คันที่สองนะคะกำลังลงนะคะ เดี๋ยวจะลงคันแรกแล้วก็จะลงคันที่สองนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนถ้ำสิงห์สวยๆเลยนะคะ รูปทรงสวยแล้วเนื้อก็ดีแล้วนะคะ คุณลูกค้าขา มาเอาไปขายได้นะคะ ช่วงนี้ ขายก่อนปีใหม่นะคะ ตอนนี้ทุเรียนเนื้อดีแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่โทรมาสั่งออเดอร์นี้ออเดอร์โคราชนะคะ อันนี้ออเดอร์โคราชเหมือนกันค่ะ ฝากกดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ ร้านเจ๊ตองซอยสิบเก้าทุเรียนดีแล้วนะคะแม่ค้าเอาทุเรียนมาขายให้คุณลูกค้า ช่วยมาอุดหนุนกันหน่อยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เนี่ยออเดอร์อีกนครปฐมนะคะ บรรยากาศตอนเช้าลูกค้าก็มานั่งรอกันแบบนี้ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดสนใจโทรมาสอบถามแม่ค้าได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ที่หัวโพสต์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ